กดติดตามช่องแบบของกร์ชาแนลนี Channel. นน่นะครับผมขอบคุณครับ Happy uh -oh. าช่องแบบของกอนชาแนลเนี่นยนะครับอขอบคุณครับ